กูโดนอีก
ตายไปซะ
พี่พี่เติม damage อยู่
กิดล็อกไม่เลยกิดเออสวย
กับกับกับ
ไอพี่พี่แกแล้ว
เกิดบ้านเกิดบ้านเอ้ยไม่ใช่ใครจะเข้าบ้าน
เนี่ย เออแทงอย่างเงี้ยไม่ตายอีก
โอ้ยสามเมตรพี่ไม้ สี่เมตร ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยเข้าบ้านเลยก็ได้มั้งเนี่ยเดี๋ยว
วิ่ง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 
พวกมันไปไหนกันหมดวะ
ปั้นเกิด
ตัววอลมันมีแค่ห้าตัวเอง
หนึ่งสองสาม
โอ้
หกตัว
ยิงตีนะเออ
อ้อมี
ไปไปเล่น
เฮ้ย
ไปเล่นในบ้านก็ได้ปะ
วิ่งเข้าบ้านเลยเหรอ
วิ่งเข้าบ้านเลยใส่บ้านไม่อย่างเดียวเลย เอาปั้นแล้วเข้าบ้านมันเลย
หมอ เอาหมอเอาหมอเอาหมอเข้าบ้านมันด้วยไหม
ไม่รู้เมื่อกี้ใครโดนก่อนนะผมไปที
ทันมา
เฮ้ยอื้อ เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวสะท้อน เฮ้ยต่อยหมอยกล้า
นี่ไง
โดนเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเหลือเหลือแต่กู เออ สวยพี่ลัง
ไอ้วัวไอ้เวน มึงโดดไปเท่านั้นแหละไอ้สัตว์ไม่พ้น
เอานู่นเอา
พี่ดีมไปผมหลังอยู่พี่ดีม
โอ้โหโดนเต็มเต็มเลยไอ้เหี้ย แล้วตกเลยนะไอ้พูดจา
หมดหมด
กลางแล้วไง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 ไอ้เชี่ยก้างมันถึกจังวะ
เฮ้ยใครใครใครเหล่าบ้านเราอ่ะ
เออปล่อยเลยเดี๋ยวเคลียร์เอง
โอเคโอเค
ปั้นดีกว่า
กูอยู่ข้างนินน่ะ รอด
โอ้ โอ้โหโดนแล้วผมเอง
นี่ไง
โอ้ไกลอย่างนั้นยังเดินกันเนี่ยโอ้
ทำไมผมตีธนูก้างไม่ตายวะ
เอาอีกทีไหมเอาอีกทีวะ
จำไม่ได้
แปลกใจอ่ะ
ทำไมหลามมันคิวเยอะจังวะ
ในบ้านนะพี่
อ๋อ
มันเข้าไปเหล่าบ้านปะเมื่อกี้
โอ้โห
ข้างกำลังจะหมดอีกหน่อยนึง
เกินหมอเลยครับเกินหมอเลย
ว่า
มันยังอยู่ปะ
อืม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยมันตีธรรมดาผมเลยมันจับกลุ่มไว้
ไอ้ปล่อยไหม มึงโอ้โหเหี้ยสะท้อนมึงบ้างไม่ได้เหรอวะทำไมจะไม่สะท้อนหมัดเลยวะ
เวลามันเดินก็มา
ล็อกเลยล็อกล็อก
ล็อกทำไมไม่ตายฟรีดิ
อืมอืมอ่าพิษแล้วพิษรัวๆแล้วตาย
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
ถ้าเราน้อยกว่าเราคุมกลางก็ได้นะเหมือนเขาไปแจกกันนะ
มันคงไม่ออกมาหรอกมันเล่นในบ้านมันง่ายกว่า
มันมี กลางอยู่แล้วพี่แต่ว่าแบบเออ
เออมันเล่นข้างนอกยากมันก็คงเล่นในบ้าน
เราต้องแบบ เข้าบ้านลงสู้แต่ละคนนะพี่
ปั้นเอาปั้น
อุ้ย
เอาปั้นก่อนก็ได้มั้ง
ไอ้เช่นแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งเข้าบ้านไปไปไปค่อยๆวิ่ง
ไม่เดินตามเอาวะ เฮียต้องวกหัวกลับ
ไปคนเดียวมันว้าเหว่เรื่อย
โอ้
เก่งแล้วมา
ย
พี่มั่นพี่มั่น
เออ
ตายแฮะ
ไปไปไป ต่อยหมอยยิงอยู่พี่ตูน ตายตายตาย
เอาครับเหลือเจ็ดไป ครับครับ
แองกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
พุ่งไปแล้ว
ตาย
ไอ้กั้งนี่แม่งอึดจังวะกูอยากรู้ทำไมมันตีมึงไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ไปไป ไป
แล้วตีมันไม่ค่อยโดนด้วยสิ
ทำไมหนูไอ้กั้งมันแบบถึกขี้เหี้ยเลยวะ
เลือดสิบสี่ เซตสิบสาม
อุ้ย
เสื้อผมก็สิบสี่ทำไมผมไม่อึดวะ
โอ้โห ถ้าอื่นกว่านี้ก็รถถังแล้วพี่
เหรอ
อื้อหือ
ดาบตีไม่ตายวะเฮ้ยธนูแปลกว่ะ
เอ๊ะ
เป็นธนูมันตัวเดียวเนี่ยตีไม่ตายเนี่ย
ยิด
ลบไม่ทันเลย
ไม่ใช่เลยธนูมันตัวเดียวเนี่ยตีไม่ตายเนี่ย
ฮะ
ตัวอื่นแตกหมด
ต่อดีสิ
ไปไหนเล่า
ตัวอื่นแตกหมด
เอาเหี้ยกูโดน
ลุงขนาดนี้
ปล่อยให้โลกละลอยเล่นไป
ลุงขนาดนี้มึงไม่ตายกูก็ตายแล้ว
มันมัน เอ๊ะไอ้เหี้ยว
อ๋อตายแล้ว
ยิงยิงไปไหน
เหี้ยตาย วิ่งไปตรงกลางไง เอ้า มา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  ไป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 
อื้อหือ
ไม่ทัน
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มาตีทีเดียวทุกปี
ดิมมาช่วยแล้วดิมมาช่วยแล้วกระทืบมันกระทืบมันดิม
มันเล็งแล้วพี่มันเล็ง
พร้อมพร้อมตีพร้อมต้องตีพร้อม
โอ้เออ อยู่หลังตัวตะผิดเมียคุกยังเห็นนะ
เออ ได้สองหมื่นอยู่โอเคสวย โอเคสวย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 ไปนู่นไปนู่นนูนูนูหลังนูหลังระวังนะซ้ายอะซ้ายโดนนูหลัง
เดือทะลวงปัตตภีอย่าเพิ่งออกนะจ๊ะอ้าวไม่ทันละ
จะเข้าไป เออ จะเข้าแต่บ้านบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เข้าไป
ก่อแตก
เข้าไป
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูจะยิงไม่ตายเหรอสัตว์
เข้าไปกินข้าวมั้ง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างจะหมดนะครับข้างจะหมด
โอ้โหสี่หมื่นไม่ได้ใช้อ่ะ
เอ้ยบัตรมาเพื่อนนะ มันเล็งแล้ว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 
เออแล้ว มันมันมันกระโดดที่ก็ถอยแล้ว
What? <chuckles> ใช่ค่ะ
โดนหน้าบันไดว่ะนั่นกูว่าแล้ว
เอา
ใช่
หลับเลย
ถีบยิงยิงมันไม่เข้ามันกระโดดถีบทีเดียว
มันเล็งพี่ไม้โดนแล้ว หรือว่าพี่อาดา
ไปไปไปข้างหมดข้างหมดเก็บข้างหมด
เป้าหลักเลยมาตอนขณะที่
อ่า
โอ้
เออเอายิงดิยิงดิยิงดิ
เอามันไปไหนแล้ว
แล้วใครเล่นหัดวะ พี่อาร์มเหรอ
พี่อาร์มพี่อาร์มเล่น
หรือว่าผมไม่ต้องกดช็อคว่ากดแค่ ไอ้
หลังอะไรไม่ได้ฮะไม่
อะไรนะ
โอ้
ได้ฮะอย่างนั้นอ่ะ
เราไปฟังครูบาอาจารย์เยอะอะ
ไม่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 รอบรอบสี่โมงไอ้กั้งโดนรัวๆเลยนะ ผมกดแค่กำจัดอะ มันไม่ได้กระดิกเลยนะ จนมันจนมันไม่เล่นกับผมอะ มันไปเกิดที่อื่นเลยอะ
วิชามีดบิน
แล้วพี่ดีมเขา
มันไม่เอามัน
เขาก็ตีหมอ
หันหันหันขวาหันขวามีคนเข้าบ้านด้วย
ผมจะใส่มัน
อะไร
ให้มันพุ่งมาให้มันพุ่งมา
ไอ้เค
ไอ้อะไรวะเนี่ย
พี่ดิม
ไอ้เยตะเค
ตาย
เออ
เฮ้ยพี่
สี่รอบอ่ะ
มีสองสองตัวตีมันไม่โดนอ่ะไอ้หลามอ่ะ
มาว่ะ
อ่ะอ่ะดูพี่ดีมจะตีตายเมื่อไหร่ดูดิ <laughs> โลขึ้นรัวจัด
เอ้ยหล่ะมันเวทอย่างเดียวเลยวะ
ต่างคนต่างขึ้นน่ะ
เออแม่งหลบดีเกินนินลุมลุมซอยมันสองสามตัวตีไม่โดนอ่ะ
วันนี้น่าจะวันของหลาม
ดุนนี่
ป่ะ
อ่า
หมอยแทงอยู่ยิง อัน ตาย
หมอข้า
ไอสัตว์ในโล่ขึ้นแบบ
หมอของข้าโอ้โหเข้ามาไม่มีสักตัว
ค่ะในบ้าน
ไหนวะ
หมอ
เหรอหมดแล้ว
หมอยอยู่ไหนวะ
หมอไอ้กุ้งกั้ง
ไม่มีเลยเข้ามาแถวนี้
ไอ้กั้งไอ้กั้งไอ้เวน
สามตัวหมัดพินด้วย
นู่นหันหันเซโตเซโตหัน
อันนี้ให้มันพุ่งมาให้มันพุ่งมามันตัวพุ่งมาเอ้ยพี่ชาย
เฮ้ยกำลังมาช่วย
เอ้ยถ้าเป็นอาชีพ
อะไรเรา อะไรเราโอ้โห
ถ้าเป็นอาชีพเราถ้ากดวิ่งอ่ะเราก็โดนตีแตกแล้วแต่หัน มันตีไม่แตกหรอกมันตีธรรมตะ
มันน่าจะไปเกิดทางนั่นนะเข้าบ้านแล้วว่าแล้ว
อืมมันก็ผมก็เอาบอกมาไว้นี่แม่ง
เออหมอไว้นี่ไหม
เฮ้ย
เหมือนเหมือนที่มันทำกับเรานะ
นี่นี่นี่ยืนยืนยืนอยู่ด้วยกันยืนอยู่ด้วยกันเออยืนอยู่ด้วยกัน
ค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละคนสองคน
มันทำแดงไม่ได้นะ
เออเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
จังหวะนี้
เนี่ยยืนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดหมอวิ่งมานี่แล้วนะ
เออเนี่ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอาหมอวิ่งมาแล้ว
มึงเกิดนอกเปล่า
อืม
เออไม่เกิดสักที
มันเกิดนอกแหละแต่ผมว่าหมอวิ่งเข้ามาแล้วแอบ เฮ้ยเหี้ยไม่มีใครเห็น หรือเปล่า
หมอมันอยู่ใน
หรือมี
เอ้ยมันมันเอาไอ้เขียวเข้าบ้าน
มันอยู่ในบ้านเรา
อืมไอ้หลามไอ้เวน
เฮ้ยหมอ
เอาดิไอ้สัส
หมออยู่นี่หมออยู่นี่หมอ
ไอ้บัวมันเกิดหน้าบ้านนี่
ตำรวจอย่าขยับขนาดนี้โจรล้อมไว้หมดแล้ว
ระวังระวังพินระเบิดหมู่แล้วกัน
เฮ้ยไอ้ดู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 ตัวนู้นดิอ่ะเขาเรียกว่าตู้หลังจนฝ่าปะ
โอ้โหไม่ไปอยู่บ้านเราหมดเลย
แม่งจังไร
แล้วก็หมอเรามาวิ่ง
เหี้ยเลย
เราเนี่ยผมว่าหมอแอบมาแล้วตัวหนึ่ง
เออเอาไว้บ้านมันดีกว่าวะ
นี่ไง
นี่
เออ
กูมาทำแดงบ้านมึงอ่ะ
บ้านใครบ้านมันเหรอมึงสลับบ้านกันอยู่เหรอฮะมึงสลับบ้านกันอยู่เหรอ
เอ้ยมันเดินกลับบ้านนี่มันเดินกลับบ้าน
หรือไง ระวังพิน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 เดี๋ยวผมตีเองพินอ่ะ
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยกวางน้อย
แดงหมดพอดีเลยหมอฮิวหน่อยหมอฮิวหน่อย
ระวังต่อยหมอยระวังต่อยหมอย
ตีหมอไม่ตาย
เออหมอหมอเราไม่ตาย
โอ้
เฮ้ยหมอยหมอย
เอาวิ่งตีหมอเพลินเลยนี่
เอาเดี๋ยวนี้แดงหมดก็ไม่
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่จังไร
เพลินเพลิน
ระวังพินระวังพินเดี๋ยวทุบเอง
ล่อหมอหมดแผงเลย
ระวังพินนะ
หมอมาแล้วฮะหมอมาแล้วฮะ
เว้ยสามหมื่นสี่ไม่ตาย
เฮ้ย
ว่าไงต่อยหมอย
โอ้ย
นี่ไงก็ให้เล่นเต็มที่แล้วก็เล่นสิ
ไม่ตาย
เออ ไม่ใช่เขาไม่เข้ามากันเลยนะเว้ย
ระวังพินปุ้ม
โอ้
เฮ้ยไม่ตายเหรอไอ้ห่า
สองเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพิษพิษแข็งใจไว้พิษแข็งใจไว้
มันแทงผมไม่ตายหรอกพี่
เออ
แต่ผมไม่มีแดงตอนเนี้ย
อึดจังวะ ใช่ไม่มีแรงเหมือนกัน เอาหมอมาเกิดให้หน่อยครับ
ไป
มามา
เอาแข็งไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพิษวิ่งหมออยู่ใจเย็น
เอ้า
ไอพี่ไม่ต้องวิ่งมาแล้วพี่ไม่ต้องวิ่งมาแล้ว
เอ้า
เอาไอ้ห่าตายห่า
ไอ้หมอไม่ตายว่ะ
ตายตายตายเกิดหมอที่บ้านทำแดงครับ
อ้าว วิ่งกลับก่อนทั้งนั้น
เกิดหมอบ้าน
เออ
เชี่ยหลามลอยมานะ
อืมเนี่ยดูดิ เออนึกว่าจะแบบลิ้นสองสามตัวจะซอยมันไม่ค่อยจะโดนอ่ะ
ถ้าดีสองตัวแค่ลุมพิษแล้วก็
ไม่ก็ซอยซอยบางทีซอยไม่ตะไม่ไม่โดนเลยนะแม่งหลบรัวๆเลย
เรือ
นั่นแหละ
แม่งสวนรัวๆเลย
มีต้องอบแม่นแล้ว
เอาเอาไงอ่ะตัวเนี้ย
ปุ๊บเดี๋ยวผมเอง
เฮ้ย
เชื่อ
หายหมดเลย
พี่ตก
มันทำแดงอยู่
ตกเกลือเลย
มันทำแดงอยู่ไป
ไอ้ยมันดึงมาให้เยอะอยู่โอเค ไปละ
อันนี้วิ่งวิ่งไปก่อนเลย
ไปไป
โอ้โหยโดนว่ะ
ไอ้ต่อยหมอนตาดีสิ
ไปไป
โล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 
โอ้ลดลกหันเลยอะ
ไปด้วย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 ลุย ทำไมไม่ชนะสกอร์มันขาดขาดแบบที่มันชนะเราบ้างวะ
มันไม่มีคนให้ตีดิ
อ้าวพี่เคลดีครับพี่
บอกแล้ว
อ๋อพี่เคลดีครับพี่ ไปไหนละเฮ้ย
ไอ้ฮาน้อยโอ้โหเหี้ยสู้ยิบตาเลยเหรอ
โอ้โหโดนตะดอนจ่าย เออตีมันตบมัน
โอ้โหเหี้ย
เฮียมันก็ถล่มบ้านเรา
มันมันจะลงคลิปไหมว่าวันเนี้ย
โอ้โห ทำไมฮันมันตบผมแม่นจังทำไมฮันเราตบมันไม่ค่อยโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เคยเห็นเคยเห็นสังหารหมู่ไหม
ไม่ตีละ ว่าเดี๋ยวไปหมดวงแน่เมื่อกี้อ่ะ
คนละแปะสองแปะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการเองไอ้เลือดแดงหนีไป
เอ้ย
เฮ้ยพี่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 กิมพี่กิม
เป็นมันเป็นมัน
เอ้ย
อะไรอะไร
อันนี้ลมอันนี้ลมได้
เฮ้ย
มาแล้วมา
นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย เกือบตาย
เออ
โอ้โหสหาย
พี่กิมยืนเนี่ยกิมยืนเนี่ยยืนนี่เลยยืนนี่เลย
อะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าโดนไปเก้าหมื่นอะไรเล่า
มันเกิดนอก
มันเกิดไหนอ่ะ
เออให้มันเกิดเถอะเราก็ยืนอยู่เนี่ย
เฮ้ยช่วยหนูด้วย มันวิ่งตามหลังหนูมาแล้ว
มานั่น
มาดิมาดิมาดิ
ยิง
ยังไงข้างบนน่ะข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
โบกโบกมันโบกมัน
สติ๊กเกอร์สิ
วิ่งหนูหมด
ระวังระวังระวังพี่
เกือบ
เฮ้ยโอ้โหฮันกวางแม่งเกิดบ้านแม่งตบหมอเรื่อยๆ
วิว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 
ไม่เอาไอ้หลามเข้ามา
เฮ้ยเยี่ยว
โอ้ยเกือบอ่ะเมื่อกี้
อะไรเล่าอะไรเล่า
เฮ้ยกิน
ฐานโอ้โหมันมันกระโดดถีบฐานเป็นขนมเลย
ตามไปบวก
เออยิงยิงมาสี่พันมันกระโดดสี่สามหมื่นสี่
อ๋อ
ยา
โอ้ ไอ้โดนทัน
หมออยู่ไหนวะเนี่ยเอาสหาย
อยู่บ้านนะทำ
อยู่บ้านทำอยู่บ้านท
ระวังระวังพินพินพินปุ้ม
เออ
กูว่าต้องมีนักช็อตแหละ
เออ ไอ้หลาม เคเคเค
มันเกิดบ้านแล้วพี่
โอ้ ตบมันเออตบมัน
เอ้ย
จบแล้วเหรอวะ
กำลังมันเลยอะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอันกวางน้อยแม่งยืนตบหมอแล้วสนุกเลย แบบเกือบตบเกือบตบเกือบตบไม่ตบเป็นเทนนิสเลย เรียกว่าปั๊มสกอร์ใช่ไหม
วันนี้สนุกนะไม่อะ ไม่สนุกมากเลยวันนี้
ออกเลย